สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวาย วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเทวสถานสำหรับพระนครโบสถ์พราหมณ์เขตพระนครในการพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวายเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาเทพสำคัญองค์ต่างๆในศาสนาพราหมณ์ฮินดูได้แก่ เทวสถานพระพรหมประดิษฐานเทวรูปพระพรหมตั้งอยู่กลางบ่อน้ำสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เทวสถานพระศิวลึงสักการะบูชาเพื่อความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จและพลังอำนาจชาวฮินดูเชื่อว่าการบูชาศิวลึงทำให้ร่ำรวยมีโชคลาภ เทวสถานพระพิฆเนศเป็นโบสถ์กลางภายในประดิษฐานเทวรูปพระพิฆเนศทำจากหินแกรนิตหินทรายหินเขียวและสำริด เทวสถานพระนารายณ์หรือโบสถ์ริมภายในประดิษฐานบุษบกสามองค์เคียงกันประกอบด้วยเทวรูปพระลักษมีพระนารายณ์และพระภูมิเทวีตรงกลางโบสถ์มีเสาลักษณะคล้ายเสาชิงช้าขนาดย่อมสำหรับประกอบพิธีช้าหงส์ เทวสถานพระอิศวรเป็นโบสถ์ใหญ่ภายในประดิษฐานเทวรูปพระอิศวรและมีเทวรูปขนาดกลางอีกสามสิบเอ็ดองค์ประดิษฐานในเบญจาด้านหลังเบญจามีศิวลึงสององค์ด้านหน้าเบญจามีชั้นลดประดิษฐานเทวรูปพระพรหมสามองค์และพระสุรัสวดีสองข้างแท่นลดมีเทวรูปพระอิศวรทรงโคนันทิและพระอุมาทรงโคนันทิทางด้านซ้ายเป็นที่ประดิษฐานเทวรูปนางกระดานสามองค์ใช้ในการพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวายประกอบด้วยนางกระดานพระแม่ธรณีพระคงคาพระอาทิตย์และพระจันทร์ตรงกลางโบสถ์มีเสาลักษณะคล้ายเสาชิงช้าสำหรับประกอบพิธีช้าหงส์ในพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวาย โอกาสนี้ประธานพระครูพราหมณ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทวรูปพระแม่ปารวตีหรือพระแม่อุมาแล้วทรงพระสุรายทรงเจิมเทวรูป เสร็จแล้วพระราชทานพระราชวโรกาสให้ประธานพระครูพราหมณ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำเทพมนต์และถวายใบมะตูม พระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวายมีมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นการพระราชพิธีประจำเพื่อบูชาสรรเสริญพระอิศวรพระนารายณ์และพระพรหมในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนยี่ซึ่งเป็นวันที่เชิญพระนารายณ์พระอิศวรและพระพรหมเสด็จเยี่ยมโลกพร้อมกันเป็นมงคลอย่างยิ่ง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีมหามงคลที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษาคณะพราหมณ์จึงพร้อมใจการจัดพิธีนี้ขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเทวสถานสำหรับพระนครขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ปัจจุบันมีอายุ สองร้อยสี่สิบสอง ปีได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูล เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลณเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลประสูติเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ทรงเป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพงศาดิศรมหิบอดีตองคมนตรีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและหม่อมแหวนสุรีชยางกูลณอยุธยาสกุลเดิมบุญยมาลิก และทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่สี่ ทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินีและทรงงานที่กรมการบินพาณิชย์กระทรวงคมนาคมจนกระทั่งทรงเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลสิ้นชีพตักใสด้วยภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริชนสา เก้าสิบสี่ ปี ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิจการินีพีรยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลก คศ สองพันยี่สิบหก ณ มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ การนี้จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเฮงสวีเคสประธานมูลนิธิวิจัยแห่งชาติสาธารณรัฐสิงคโปร์และนักวิทยาศาสตร์เยาวชนไทยที่เข้าร่วมการประชุมดังกล่าวเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท อีกทั้งจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายลีเซียนลุงรัฐมนตรีอาวุโสแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์และภริยาเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระกยาหารกลางวันด้วย นอกจากนี้จะทรงเยี่ยมชมสถานที่และสถาบันสำคัญต่างๆได้แก่โบสถ์และพิพิธภัณฑ์ชางงีสถาบันวิจัยและความปลอดภัยนิวเคลียร์ของสิงคโปร์สถาบันเทคโนโลยีแห่งชาติสิงคโปร์ห้องสมุดภูมิภาคพงโกสถาบันบำบัดและวิจัยเซลล์ขั้นสูงแห่งสิงคโปร์และสถาบันการแพทย์ด้านความหลากหลายทางชีวภาพซิงเคลดยุค เอ็น ยู เอส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี สี่ศูนย์สาม เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันจันทร์ที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกา และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี สี่ศูนย์แปด เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบดีที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่พระบาทอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องในงานวันทหารม้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ในการนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งพลตรีวิบูลย์พงษ์อินทพงศ์อดีตผู้บัญชาการศูนย์กลางทหารม้าร่วมกับภาครัฐและเอกชนชาวจังหวัดสระบุรีจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และรำลึกถึงวีรกรรมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตลอดจนเป็นที่สักการะบูชาของกำลังพลครอบครัวและประชาชน จากนั้นเสด็จไปยังอาคารประมลพลาสินทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องในงานวันทหารม้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจัดขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและรำลึกถึงพระมหาวีรกรรมอันกล้าหาญและพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทรงต่อสู้กับข้าศึกเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันสามร้อยเก้า ณ บ้านพรานนกปัจจุบันคือพื้นที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยได้ทรงม้าพร้อมด้วยทหารเอกคู่พระทัยสี่นายรวมห้าม้าเข้าต่อสู้กับทหารเมียนมาที่มีถึงสามสิบม้าจนทรงได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด ทหารม้าจึงถวายพระเกียรติและยกย่องให้ทรงเป็นบุรพาจารย์การรบบนหลังม้าและทรงเป็นพระบิดาของเหล่าทหารม้าถือเอาวันที่ สี่ มกราคมของทุกปีเป็นวันทหารม้า ศูนย์การทหารม้ามีหน้าที่วางแผนอำนวยการกำกับการและฝึกศึกษาเกี่ยวกับวิทยาการและกิจการของเหล่าทหารม้ารวมทั้งดำเนินการวิจัยและพัฒนากำหนดหลักนิยมและทำตำราในทางวิทยาการที่เกี่ยวข้องตลอดจนปกครองบังคับบัญชาหน่วยทหารที่กระทรวงกลาโหมกำหนดตามที่ได้รับแบ่งมอบ มีผู้บังคับผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าเป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ ภายหลังทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วเสด็จออกณห้องทรงงานพระราชทานพระวโรกาสให้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกนายทหารและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เฝ้าถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเคยดำรงตำแหน่งเป็นพระอาจารย์หัวหน้าแผนกวิชาการขี่ม้ากองการศึกษาโรงเรียนทหารม้าศูนย์การทหารม้าโดยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจอันเป็นคุณูปการต่อศูนย์การทหารม้าในด้านต่างๆทรงมีพระดำริให้จัดสร้างโรงฝึกขี่ม้าหลังคาสูงและปรับปรุงคู่มือวิชาการขี่ม้าให้ทันสมัยเพื่อยกระดับสู่ความเป็นสากล รวมทั้งมีพระประสงค์ให้ผู้เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรของโรงเรียนทหารม้าศูนย์การทหารม้าเข้าทำการฝึกศึกษาดูงานและปฏิบัติงานจริงที่หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ด้วย